ครับผมกราบสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้มาพอกับช่องเกษตรพอเพียงแบบผสมผสานเก่าแล้วพี่น้อง ให้น้ำฝรั่งกิมจูคือเก่าครับมื้อนี้ครับ ตัดหญ้า แล้วก็ให้น้ำก็จะให้ปุ๋ยครับ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยขี้งัวพี่น้อง ต้องให้น้ำด้วยระบบมินิสปริงเกอร์นะครับ เด็ดดอกว่าท่านแล้วพี่น้อง นะครับ ดอกออกมาเต็มอยู่ เดี๋ยวสิเด็ดต้อยครับมัน ดอกหลายโพด พุ่นล่ะ ดอกพี่น้อง <coughs> หลายคักหลายแน่ พุ่นล่ะเบิ่งความดกของมันดูพี่น้อง ป๊าดพุ่นล่ะ กิ่งวิ่งออกมาจากจอจาก นั่นจากหน่วยจากช่อพุ่นล่ะ เอาล่ะครับ ต้นพันธุ์ชุดนี้ก็ <coughs> กิมจูก็ เบิดแล้วนะครับสำหรับใครที่สั่งไว้ก็ ที่จะย่อยส่ง ประมาณวันพุธนะครับ ก็ชุดนี้ก็มีออเดอร์มาประมาณเกือบ 3,000 ต้นนะครับ <coughs> ชุดที่ตอนขาย กิ่งก็เป็นชุดที่อยู่สวนพี่เขยอยู่ราชบุรีนะครับ <coughs> บรรยากาศตอนเช้าเลยสุดยอดแล้วพี่น้องบรรยากาศดี ดีคักๆหลบหนี โควิดครับ มาอยู่ในไร่ในสวนนี่นะครับผม น้ำมันชุ่มตอนสายๆก็ถือว่านปุ๋ยครับ ว่านขี้งัว ฟังทางนั้นตัดหญ้ายังบ่ทันแล้วครับหกกิโลครับ ชุดนี้ลงไว้ทั้งเบิดนะครับ 400 ต้นนะครับ ชุดนี้ เป็นฝรั่งกิมจูนะครับ ปลูกระยะห่าง 3 คูณ 3 เมตร ระหว่างกลางร่องก็ เดี๋ยวสิเอามันหวานญี่ปุ่นมาปลูกครับพี่น้อง พื้นที่นี้ครับ เดี๋ยวให้ สีร้านเอารถไถหน่อยมาไถก่อนครับ หัวมินิสปริงเกอร์ เป็นหัวแบบโปรหานะครับ ซื้อมาจากกบเฮานะครับ ที่ให้มันสิออกน้ำทิศทางเดียวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เปิดทีละ 2 เส้นนะครับ แรงดันจากเสมอต่อตรงขึ้นมาเลยครับ ที่สวนบ่มีถังพักครับ ให้น้ำมื้อเว้นมื้อนะครับ ตอนนี้ ก็ให้เส้นละประมาณ 5 นาทีนะครับ เหลือเฟือนะครับ ให้ 5 นาที ก็จะแนวขอบคุณที่ติดตามมาตลอดนะพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ